ตอนนี้ผู้กำกับและนักแสดงของซีรีส์เรื่อง HORMONES ได้มานั่งอยู่ตรงนี้แล้ว สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้ยตื่นเต้นจริงๆเลยได้อยู่กับทีมงานคุณภาพขนาดนี้ครับผมเดี๋ยวก่อนอื่นเรามาแนะนำตัวทีละคนเลยดีกว่า
ได้ครับ
เริ่มจากพี่ยงผู้กำกับก่อนเลยครับ
ครับผมยงครับทรงยศสุมานันท์ครับก็ผลงานล่าสุดก็ซีรีส์เรื่องนี้ครับฮอร์โมนวัยว้าวุ่นครับ
ผมแล้วแต่ละคนเล่นเป็นอะไรชื่ออะไรกันบ้างว่ากันไป
ค่ะสวัสดีค่ะแพตตี้อังสุมาลินค่ะ ในเรื่องรับบทเป็นขวัญค่ะ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ มาจุฑาวุฒิพัฒนกำพลครับผมในเรื่องรับบทเป็นภูครับ
ครับผม
สวัสดีครับพาวรพัฒน์โชตินาชัยครับ ในเรื่องรับบทเป็นป๊อปครับผม
ครับ
ฝนธนันทชัดนะคะ ในเรื่องรับบทเป็นดาวค่ะ
อืม
สวัสดีครับผมต่อธนาภพลีรัตนขจรนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นไผ่ครับ
ครับ
ครับ สวัสดีครับ ผมตัวเศรษฐูนนะครับ ในเรื่องรับบทเป็นทีครับ
ครับ
เออกล้องรายการนี้ดีนะ
เอาแน่นอน
ชัดมาก
ครับผมการชุนวัฒน์ครับรับบทเป็นต้าครับผม
ครับผม
ครับก็
โอ้โห
ไม่มีผม
ไม่มี
เมื่อกี้ก็ว่าจะไหลมาแล้วแต่
วัยว้าวุ่น
น้องหน้าเด็กเหมือนกันไม่ไหวจริง
เอาผมป๊อกรับบทควานช้าง ใส่เสื้อมา
ๆเอาถึง
แล้วผมเคนรับบทคนตัดอ้อยครับผมโอ้ยเอามาถามถึงพี่ยงก่อนดีกว่าครับว่า
ครับ
ทำไมถึงกำเนิด
ที่มาที่ไป
เออใช่ฮอร์โมนซีรีส์เรื่อง HORMONES มาได้ครับ
จริงๆ จุดเริ่มต้นจริงก็คือว่าแกรมมี่ลงมาทำช่องเคเบิลแล้วเรารู้สึกว่าเราอยากลงไปทำคอนเทนต์ที่มัน exclusive สำหรับช่องให้กับบริษัทที่เราทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับก็เลยพอคิดอย่างนั้นปุ๊บก็เลยลงมา คิดว่าเราอยากพองานที่เราคุ้นเคยเป็นงานเกี่ยวกับวัยรุ่นน่ะก็อยากจะทำละครหรือซีรีส์ที่มันเกี่ยวกับวัยรุ่น แต่ว่าก็ไม่อยากทำงานซ้ำเดิมตอนปิดเทอมใหญ่เราเคยทำแล้วมันเล่าเรื่องความรักวัยรุ่น
ใสๆ
ใช่ทีเนี้ยเลยอยากทำเรื่องวัยรุ่นที่มันแบบไปไกลกว่านั้น
ครับผม
เล่าเรื่องชีวิตของเด็กวัยรุ่นทุกวันนี้อะไรอย่างเงี้ยครับที่มันครอบคลุมทุกอย่างในชีวิตเขาอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงๆมันมีทุกหลายแง่มุมไม่ใช่มีแง่มุมด้านใสๆอย่างเดียวทุกคนจะเห็นว่าเรื่องเอ้ยใสอะไรก็ต้องใสไปหมดนะครับซึ่งจริงๆมีอีกด้านหนึ่งที่หลายคนพยายามปิดมันเอาไว้นะ
ใช่ครับ ครับ ที่ผู้ใหญ่พยายาม
พยายามปิดเอาไว้
เหมือน ไม่คิดว่ามันมีอ่ะครับ
ซึ่งจริงๆเนี่ยในรุ่นพี่ป๊อกเองก็มีเรื่องราวแบบนี้
ครับผมมีฮะมีบ้างฮะเล็กเล็กน้อย
พอเป็นเห็น trailer ทำไมเป็นอุ๊ยโหแรงไปเปล่านะ ลืมเลยว่าสมัยตัวเองก็มี
แต่ตอนนี้ผมเรียนชายล้วนเนี่ยฮะมัน
ก็โดนถีบออกมาแล้วบอกทำไมไม่มีเหรอเอ้าถุงยางไม่มีไม่มีแล้วเป็นไรอ่ะเป็นผู้ชายด้วยกันก็ไม่ท้องนี่
โอ้โห
ผมว่านั่นโหดมากเลย
คือ trailer ว่าโหดแล้วเมื่อกี้โหดกว่า
โหดกว่า
อย่างนี้เรื่องราวย่อๆของมันคืออะไรครับผม
ครับจริง ๆ มันเป็นเรื่องของ9 character หลักในคือเราโฟกัสไปที่9 character หลักแล้วเล่าเรื่องของชีวิตของเด็กวัยรุ่นกลุ่มหนึ่งที่เรียนอยู่ชั้นม.5 โรงเรียนหนึ่งที่จริงๆเขาไม่ได้สนิทสนมคุ้นเคยกันละฮะแต่ว่ามันมีเรื่องราวบางอย่างที่
อยากให้มาโคจรมาเจอกัน
มาพัวพันกันแล้วก็เกิดเรื่องราว ของแต่ละคน ซึ่งแต่ละคนก็จะมีคือตอนเริ่มทำซีรีส์เรื่องนี้เราไม่ได้อยากทำซีรีส์ที่มันพูดเรื่อง ไม่ได้ตั้งใจอยากจะพูดเรื่องปัญหาสังคมนะมันกว้างไปเราอยากพูดเรื่องแบบว่า คือตอนเราเป็นวัยรุ่นเนี่ยมันความเป็นตัวตนมันสูงเราอยากพูดเรื่องความเป็นปัจเจกมากกว่าอย่าง character ของอย่างแพตตี้อย่างเงี้ยเราก็จะพูดเรื่องเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่เป็นคน perfectionist น่ะหมายถึงว่ามีความสมบูรณ์พร้อมทุกอย่างหน้าตาดีเรียนดี แบบฐานะทางบ้านดีเป็นที่ชื่นชมของครูแต่พอมาวันหนึ่งพอเขาค้นพบว่าชีวิตมันไม่สมบูรณ์แบบอีกต่อไปเขาจะผ่านสิ่งนั้นไปได้ยังไง
อย่างพี่ป๊อก character น่าจะเป็นยังไง
มันเหมือนเป็น ของผมอะไอ้จะเป็นควานช้างมันทุยไอ้บ้า อย่างเงี้ยก็คือเหมือนเป็นความจริงที่เป็นอยู่ในของสังคมจริงๆของเด็กจริงๆว่าแต่ละคนมันก็มีชีวิตเป็นยังไง
คือบางทีอาจจะมองว่าเอ้ย perfect ทุกอย่างอย่างนู้นอย่างนี้แต่จริงๆมันจะต้องผ่านอะไรอีกเยอะแยะ
มันเหมือนสมมติยกอย่างง่ายๆว่ามีเด็กคนหนึ่งเรียนเก่งมากแล้วพอวันหนึ่งเขาเอ็นไม่ติด มันดูเหมือนชีวิตมันล่มสลายแต่จริงๆแล้วมันไม่ขนาดนั้น
มันก็ยังมีทางออกทางไปของมันอยู่จริงๆมันมีเรื่องราวดีๆอยู่ในนั้นแต่ว่าเราอาจจะเอาภาพ แรงๆนิดนึงมาทำ trailer ตรงนี้ใช่ไหมครับ
คือจริงๆโดยส่วนตัวรู้สึกว่าพอดู trailer เนี่ยรู้สึกว่าเอ๊ะแบบพยายามทำเรื่องแรงๆเพื่อที่จะขายให้ละครเรื่องนี้มันมีคนดูเยอะๆหรือเปล่าคือผมเชื่อว่าถ้าคนดูได้มีโอกาสดูซีรีส์เรื่องนี้จะเข้าใจเจตนาพวกเรา
ครับคือต้องดูก่อนว่ากว่าจะมาถึงภาพตรงนี้มันมีที่มาที่ไปอะไรไม่ใช่มาดูตรงนี้เลยมันจะไม่เข้าใจใช่ไหมครับเพราะนั้นต้องรอดูนะฮะ
อย่างนี้ให้พี่ยงลองแนะนำดูนะครับว่าแต่ละคนแสดงเป็น character อะไรบ้างอะไรยังไงบ้าง
แต่ละคนพูดเองเลยก็ได้นะครับเดี๋ยวจะไม่ได้พูดกันเลยอย่างแพตตี้เมื่อกี้
ก็จริงๆก็เหมือนอย่างที่พี่ยงบอกค่ะคือในเรื่องคือเรารู้สึกว่าเราต้อง perfect อะหมายถึงว่าทุกสายตาที่เขามองเราเข้ามารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ perfect จังเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ซึ่งจริงๆก็เป็นอย่างนั้น ไม่ใช่ถามดู
ไม่ค่ะ ทำได้ค่ะทำได้ค่ะ ชีวิตจริงอะค่ะไม่ค่ะต้องข้ามเลย
อ๋อ โอ้ทำไมครับอยู่ใต้สะพานลอยหรือว่า ไม่แต่ใครก็ต้องมองอย่างนั้นอยู่แล้วไงโอ้โห perfect สมบูรณ์นะแต่ว่าเรื่องราวเนี่ยในซีรีส์จะเป็นไงเดี๋ยวต้องรอติดตาม
ครับ
ถัดมาครับ
ครับผม
เมื่อกี้เห็นคันแล้วผมอยากพูดมากเลย
ก็ในเรื่องรับบทเป็นภูครับผมเป็นเหมือนแบบเด็กหนุ่มที่มองว่าความรักเนี่ยไม่มีข้อจำกัด ข้ามเพศข้ามสายพันธุ์ก็ได้
ข้ามเพศพอข้ามเพศพอ
เวอร์ไป
ในซีรีส์เรื่องนี้ข้ามสายพันธุ์เลย น่าสนใจมากๆเลย
นี่ในตัวอย่างเนี่ยก็มีทั้งประกบผู้ชายประกบผู้หญิง
ได้หมด
คละเคล้ากันไปงั้นก็รอติดตามว่า
ถ้าศัพท์เทคนิคเขาเรียกว่าเป็นใบนั่นเอง
เพราะอะไรเดี๋ยวต้องไปติดตามในซีรีส์
ว่าทำไมมันถึงเหตุการณ์แบบนั้น
ครับผมแต่ถ้าเป็นภาค2เนี่ยข้ามสายพันธุ์เดี๋ยวพี่ป๊อกไปเล่นให้
ไปลงตลอดเลยวะ ต่อเลย
ครับก็จริงๆแล้ว character เนี่ยมี9คนแต่ว่าผมเนี่ยจะไปอยู่ในเส้นเรื่องหลักครับแต่ว่าจะเป็นคนที่คอย เป็นพิธีกรในเรื่องเพราะว่าทำรายการอยู่ในโรงเรียนนี้ครับโรงเรียนที่ทั้ง9คนเนี่ยอาศัยอยู่ทำกับแฟนในเรื่องครับแล้วก็คอยสัมภาษณ์ ถึง reaction ของนักเรียนในห้องนักเรียนในโรงเรียนที่มีเกิดขึ้นกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในโรงเรียนเนี่ยฮะเหตุการณ์สำคัญอย่างเช่นที่มีข่าวว่าพี่มาร์คข้ามสายพันธุ์
โอ้ก็จะเป็นข่าวแรง
ไปเด้าโต๊ะหินหรือว่าอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ
ก็จะไปสัมภาษณ์พวกนักเรียนกันครับว่าเขารู้สึกไงกันบ้าง
ๆขออะไรนะอะไรหินนะ
ได้โต๊ะหิน
อ๋อโอเคเมื่อกี้ได้ยินไม่ถนัดนิดนึง
ได้โต๊ะหินใช่ มาได้
อาจจะนอนหายไป
ไม่มี
ครับผม
ค่ะก็สำหรับบทของฝน
โอ้มาเรียบร้อยเลยลงแบบลงนี้เลยนะฮะ
รับบทเป็นดาวนะคะดาวก็จะเป็นตัวแทนของสาวจิ้นคือคนที่แบบชอบจับคู่ค่ะจับคู่ชายชายบ้างจับคู่หญิงหญิง
ครับผม คือเหมือนเป็นการประเทศไปจับคนนู้นชนคนนี้อะไรเงี้ยเหรอครับ
ไม่ใช่หมายถึงว่าเขียนนิยายค่ะ
ไม่ใช่ อ๋อเขียนนิยาย
เช่นสมมติเราเห็นแบบสองคนนี้สนิทกันเราต้องแบบ
เขียนเลยเขียนเลย
เฮ้ยเบื้องหลังแล้วเขาจะต้องเป็นอย่างนี้แน่ๆเขาจะต้องแอบไปสวีทกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วก็เฮ้ย เมื่อกี้เกิดอะไรขึ้นนะ
เอฟเฟกต์
อ๋อเอฟเฟ
นะ เอฟเฟกต์
กต์รู้ของมันขึ้น
เพราะว่าพี่เขาไม่ค่อยเอฟเฟกต์เลยหลับอยู่พี่เสียง
รู้ว่า character มันขึ้น อ๋อโอเค
หลับอยู่
แล้วก็แบบจะเป็นคนที่ค่อนข้างจะถูกคุณแม่ดูแลทำให้เราไม่ค่อยมีประสบการณ์จนวันหนึ่งเราไปเจอเรื่องที่แบบว่ามันหนัก
อือฮึ
ทำให้ตัวดาวเนี่ยคิดไม่ออกว่าจริงๆแล้วจะแก้ปัญหานี้ยังไงด้วยความที่แบบประสบการณ์น้อยใช่
จะแก้ปัญหายังไง ไม่เคยเจออะไรมาเลยเป็นไข่ในหินว่าอย่างนั้นเถอะ
ประมาณนึงค่ะ
ถัดมาครับ
ครับสำหรับต่อก็รับบทเป็นไผ่ซึ่งเป็น character ที่
ครับ
เป็นตัวแทนของ เด็กในสังคมไทยที่มีความเลือดร้อนสูง
อ๋อเล่
เป็นเด็กที่จะแบบ
นยากไหมครับดูไม่น่าเป็นคนอย่างนั้นเลยดูเรียบร้อยมากๆอ๋อ
โอ้มองผิดไปแล้ว
คุณเปลี่ยนแว่นแล้วมั้งครับเนี่ย
ก็จะเป็นเด็กหนุ่มที่ไม่ค่อยชอบพูดฮะ
ครับผม
การแก้ปัญหาของเขาคือการใช้กำลัง
โอ
โอ้โห้
ทางนู้นดีกว่าครับผม
เมื่อกี้พี่ทำแล้วพี่ขอโทษนะฮะ
แบบว่าคือตัวละครผมในความคิดนะ
ขอโทษขอโทษ ครับ
คิดว่าซีรีส์เรื่องนี้ต้องการสะท้อนตัวละครนี้ออกมาให้ทุกๆคนที่มีโอกาสได้ชมซีรีส์นี้ได้รู้ว่า
ครับ
เด็กพวกเนี้ยที่คนอื่นถูกมองว่าเอ้ยเด็กพวกนี้แม่งขยะสังคมอะไรเงี้ยแบบเขาก็มีความคิดของเขาแล้วเขาก็แบบสิ่งที่เขาทำคือมันอาจจะแบบเป็นการหลงผิดไปบ้างแต่ว่า
หรืออยากถูกบีบให้ทำหรืออะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ
ใช่แต่ว่าถ้าดูซีรีส์เรื่องนี้จะรู้ว่าสิ่งที่เขาทำไปมันมีเหตุผลฮะ
โอ้โห
นี่เห็นไหมครับ
ต้องปรบมือฮะไม่งั้นเดี๋ยวโดนไฟ
เห็นไหมครับ ไม่ต้องไปจังหวะขนาดนี้นะครับไม่ได้ร้องเพลงครับผม
ไม่ได้
อันนี้เป็นการตบมือสรรเสริญครับ
เจอครับ ตอน
อ้าวงงเลยไปไม่ถูกเลย
ไปไม่ถูก
ครับ character ของโต้คือทีครับก็เป็นหนุ่มวงโยเหมือนกับ
เฮ้ยเด็กวงโยเข้าใจเลยเด็ก
ภูฮะ
เฮ้ยพวกเราน่ะเล่นพวกเรียนมันเลย
วงโยเฮ้ยเราวงโย เฮ้ยเด็กกิจกรรมเว้ยแน่นอนอ่ะต่อเลยครับ
ครับ character ของทีนี่ก็จะเป็นแบบ character ของเด็กที่ไม่เคยมีความรักมาก่อนฮะแล้วพอมาอยู่วงโยก็มาสนิทกับภูครับ
ครับ
ก็เลยแบบ เกิดเป็นความผูกพันฮะแล้วก็กลายเป็นความรักขึ้นมา
ครับ
มันก็จะสะท้อน character นี้คือว่า
หมายถึงว่าคู่นี้เลย
ใช่ฮะ
อ๋อตายแล้วตายแล้วนั่ง
มันก็จะสะท้อน character นี้ว่าแบบ
ห่างนิดนึงห่างนิดนึง
ไม่ต้องอ่านมันคือในหนัง
อ๋อโอเคโอเค
ครับมันก็จะสะท้อนว่า ความรักมันแบบสามารถเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาแล้วมันไม่จำกัดว่าจะต้องเกิดเฉพาะผู้หญิงผู้ชายมันสามารถเกิดเป็นแบบ ชายกับชายก็ได้หญิงก็ได้
ครับ
ครับ
มันเกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา
ใช่
เพศไหนก็ได้อะไรยังไงก็ได้ โอ้น่าสนใจจริงๆ
ได้
ครับ
อุ้ยตัวเชีย
รับบทเป็นต้าครับผมต้านี่เหมือนต้าเป็นเด็กหนุ่มที่ชอบเล่นดนตรีครับรักในการเล่นกีตาร์มากตั้งแต่เด็กแล้วอะไรอย่างนี้แล้วก็บังเอิญเล่นได้ดีด้วยแต่ต้าจะมีปัญหาอยู่ข้อหนึ่งคือต้าเนี่ยตัวเตี้ย
ครับ
แล้วอยู่ในกลุ่มเพื่อนที่แบบ popular มากของโรงเรียนก็คือวินและหมอกคือเล่นโดยพีทฮะพีทวัชระแล้วก็ไมเคิลศิรชัด ทีนี้ทำไง
ไปดูได้เลย
ใช่เราไปทำตัวให้ตัวเองดูเด่นขึ้นโดยการเยอะเข้าไว้ เล่นดนตรีปุ๊บเยอะเข้าไว้มอนิเตอร์มีอะไรเหยียบแม่งให้หมด โดดเล่นเพลงมา10แล้วเล่น100
เพื่อให้เห็น
เพื่อให้คนเห็นแต่หา
พี่ป๊อกเข้าใจเรื่องนี้เป็นอย่างนี้
ผมไม่เป็นพันเลยล่ะ
แต่หารู้ไหมมันดูไม่ดีอะใช่แล้วคนภายนอกจะดูเราไม่ดีอ้าวไอ้นี่มันก็เล่นดีแต่
มันจะเวอร์อะไรขนาด
นั้นแต่ เราจะมีเหตุการณ์ให้แบบต้าเริ่มกลับมามองตัวเองครับ
คิดได้ขึ้นมา
ไปรักผู้หญิงคนหนึ่งแล้วเขาก็ได้สอนเราตรงนั้นว่า เฮ้ยมันไม่ใช่อย่างนั้นนะอะไรอย่างเงี้ยเราควรจะมองตัวเองใหม่หรืออะไรยังไงใช้ให้มันถูกต้องประมาณนี้
เรียกว่าผู้หญิงคนนี้มาเป็นกระจกสะท้อนให้เรา
ใช่ใช่ใช่เราก็ต้องดูว่าดนตรีเนี่ยจะทำให้ต้าไปถึงฝันแค่ไหนกันอะไรอย่างเงี้ย
โอ้โหน่าสนใจมากๆนะครับมาคุยถึงบรรยากาศในการทำงานหน่อยดีไหมครับว่ามีเรื่องราวสนุกๆบ้างไหมฮะในการถ่ายทำ เครียด เรื่องที่ถ่ายทำได้เครียดมากๆ เครียดกริบเลยนะฮะ
ไม่แต่ผมว่าเรื่องนี้น่าจะทำถ่ายทำกันสนุกมากอยู่แล้วใช่ไหมครับพี่
คือถ้าในมุมพี่อ่ะพี่ไม่สนุก
ไม่สนุก
ไม่ใช่หมายถึงว่าพี่ไม่สนุกคือพี่จะโฟกัสกับงานเพราะโฟกัสการกำกับเพราะว่า มันเยอะ แต่ว่าเวลาเด็กๆมันไปรวมกองกันแล้วสมมติว่าไม่ได้ถึงคิวตัวเองถ่ายมันก็จะเฮฮา
คือสนุกในตอนอยู่กองแต่ตอนที่ทำงานเนี่ยเฮ้ยมันก็ตึง
คือคนที่อยู่หน้ากองมันคงต้องโฟกัสกับงานแหละแต่ว่าเด็กๆช่วงที่แบบว่าเขาพักกันเนี่ยเขาเฮฮากันอ่ะเหมือนที่ตอนที่แรกตอนแนะนำตัวที่เพิ่งฉายไปเมื่อเสาร์ที่ผ่านมาเลยว่าเบื้องหลังกองมาดูสนุกสนาน
แต่ตอนทำจริงๆพอ5 4 3 2โอ้ยเครียดเหมือนกันนะฮะเอามาพูดถึงเรื่องของเพลงประกอบบ้างดีกว่าครับผมทำไมถึงเลือกของเพลงของ Getsunova มาล่ะครับ
คือจริงๆก็จริงๆตอนที่ทำซีรีส์นี้เสร็จก็คิดอยู่ในใจเหมือนกันว่าเราอยากมีเพลงประกอบซีรีส์แล้วก็ มีวงที่เราเคยทำมาตั้งแต่ Big Air Body Slam อะไรอย่างเงี้ยฮะแต่เราว่าเรารู้สึกว่าคือ แล้วก็ zeal
ทำไมพี่ยงไม่เลือกวง zeal พูดแทนพี่เคนเลยแล้วกันนะครับ
คือเป็นอย่างนี้พี่อธิบายต่อว่าคือรู้สึกว่าความรู้สึกของซีรีส์ HORMONES อ่ะมันต้องการเพลงอะไรบางอย่างที่มันมีความแนวในแบบหนึ่งที่มันคือพี่พูดไม่ถูกนะจริงอันในซีรีส์ HORMONES มันไม่เหมาะกับเพลงที่มันดูร็อกๆหนักๆเราต้องการเพลงที่มันแนวเย็นๆอ่ะแต่ว่าตอนนั้นก็ยังไม่ทันคิดอะไรมากแล้วก็พอดีได้ลองฟังคือด้วยเวลาที่กระชั้นมากของการโปรโมทซีรีส์ HORMONES เนี่ยเราก็เลยได้มีโอกาสได้ฟังเพลงใหม่ของเกสโนวาแล้วก็รู้ว่าเขาก็มันจะมีเพลงเพลงหนึ่งแล้วก็เลยว่าเฮ้ยเพลงนี้มันมีทางอะไรบางอย่างที่ใกล้เคียงกับซีรีส์นะก็เลยลองคุยกับทางวงก็ยินดีที่จะปรับเนื้อหาหรือดนตรีอะไรบางอย่างให้มันเข้ากับซีรีส์เราก็เลยคุยกันแล้วก็เลยจอยกับลงตัวที่เป็นวงเกต ครับแล้วก็เคยทำงานกับพี่เคยทำ MV ให้กับเกสโนวาก็เลย
อ๋ออยู่แล้วก็เลยได้พูดคุยกันง่ายขึ้นนิดนึงนะครับ
นะฮะก็หวังว่าครั้งหน้ามีโอกาสคงได้ร่วมงาน
เดี๋ยวจะทำให้เย็นเฉียบเลยพี่เย็นๆลอยๆเลย
สุดท้ายเวลาหมดแล้วครับฝากถึงซีรีส์เรื่อง HORMONES หน่อยครับตัวแทนนักแสดงแล้วก็พี่ยงสุดท้าย
หนูก่อนได้ค่ะก็สำหรับซีรีส์ HORMONES เรื่องนี้นะคะอาจจะดูว่าเป็นเหมือนแบบซีรีส์วัยรุ่นแต่จริงๆแล้วก็คือถ้าเกิดผู้ใหญ่ดูก็จะยิ่งดีหรือว่าคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ยจะได้เข้าใจเด็กๆและเด็กๆเองก็จะได้เข้าใจผู้ใหญ่ด้วยค่ะ
ครับผมพี่ยงครับปิดสุดท้ายครับ
จริงๆในความตั้งใจของเราในการทำซีรีส์ HORMONES เนี่ยเห็นภาพแรงๆอย่างเงี้ยเรามีประเด็นที่เราอยากจะพูดอย่าเพิ่งไปตัดสินมันจากการเห็นภาพแค่นี้แล้วยังไม่ทันได้ดูอะไรอย่างเงี้ยครับเชื่อว่าถ้าใครที่ได้ดู HORMONES แล้วคิดว่าคงจะเข้าใจสิ่งที่เราต้องการจะนำเสนอแล้วก็อยากให้มันเป็นเราไม่ได้อยากจะทำซีรีส์ละครเรื่องหนึ่งที่มันสื่อสารแค่กับวัยรุ่นคือโดยส่วนตัวเราเชื่อว่าละครเรื่องนี้มันเหมาะกับการนั่งดูทั้งครอบครัวอยากเห็นพ่อคุณพ่อคุณแม่แล้วก็เด็กๆวัยรุ่นเนี่ยนั่งดูแล้วก็คุยกันอะว่าแบบ
เจอเหตุการณ์นี้แล้วคุยกัน
ใช่ครับก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ
อีกนิดเดียวครับ on air ตอนแรกวันไหนครับตอนที่1เพราะเห็นว่าตอนพิเศษไปแล้วใช่ไหมครับ
ครับก็ on air ทุกวันเสาร์ครับเวลา 4 ทุ่มทางช่องวันครับผม
GMM1 นั่นเอง
ใช่แล้วก็จะมี
อุ้ยว้าวไม่ได้ตื่นเต้นขนาดนั้น
เดี๋ยวจะมี rerun ด้วยในเดือนหน้าครับวันที่ 23 มิถุนายนวันแรกทางช่อง Play GTH on Air
อ๋อมาในช่อง Play ด้วยนะครับเอานะฮะตอนนี้หมดเวลาแล้วจริงๆครับยังไงต้องขอขอบคุณมากครับทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ติดตามความสนุกได้ตลอด 24 ชั่วโมง ผ่านทางกล่องรับสัญญาณดาวเทียม GMMZ ทางช่อง 16 และช่อง 33 หรือรับชมผ่านทางจานดาวเทียมระบบ C band ที่ PSI ช่อง 171 หรือจานดาวเทียมระบบ KU band ที่ DTV ช่อง 10 และสามารถรับชมผ่านทางเคเบิลทีวีไทยชั้นนำทั่วประเทศ ทางออนไลน์สามารถรับชมได้ที่ www.gmmmusic.com/live หรือสามารถรับชมผ่านทาง mobile ได้ โดย search แอปพลิเคชัน GMM Channel บน App Store หรือชมผ่าน Android โดยพิมพ์ www.gmmmusic.com/live GMM Music บ้านหลังใหญ่ของคนรักดนตรี